ขาด แบบเท่ๆเนาะโอ้ยไม่ละสบายดีปะลุงก่อนไหม
โอ้ยสบายดี
สบายดีน้องอีช่างเด้นี่เนาะ
แวบ
ฮะ
แวบ
เราจะไปตักน้ำ
โดย
ทุกๆแรงต้องต้องไปตักน้ำบ่
โดย
อืมมาอาบอาบอยู่ใช่สรุป
ตักมา
ทางมาอาบเอา
โดย
อืมไปไปมื่นกับสิบได้ตักแล้วมื้ออื่นนี่เนาะ
โดย
อืมมื่นเพิ่นมาทางน้ำมันต้องใส่น้ำล้าได้เอ่ยมื้ออื่นเนี่ย
แม่นแล้วสิยากนำรถไถ
อ่า มาพี่น้องเอ้ยเปิดคลิปเปิดภาพออกมาเนาะ กะย่างมาพี่พี่น้องเอ้ยหลังจากไปเยี่ยมน้องน้ำหวาน แล้วก็น้องน้อยเพิ่นกำลังเกิดเมื่อวานซืนนี่แหละเนาะ ย่างมาทางดินดอนต้นหญ้าทางพี่พี่น้องเอ้ย ทางอ้ายของบ่าวนุ่มเพิ่น บ่าวนุ่มเพิ่นเนาะ อ่าที่ว่าทางทีมงานเฮาเนี่ยมาเบิ่งดินดอนต้นหญ้าเมื่อวานนี่ที่ว่าเสาหาคูณสี่สิบอะไรพี่น้องเอ้ยพี่ภาคทาง สวนอ้อยเนาะ ภาคนั้นก็เป็นเฮือนของโมพี่น้องเอ้ย ย่างมาทางนี้ก็เป็น เฮือนอ้ายของบ่าว นุ่มเพิ่นเนาะสิไปเยี่ยมยามมันก่อนพี่น้องเอ้ยคือว่ามีข่าวดีเข้ามา ทางครอบครัว อ้ายนุ่มเพิ่นนี่ก็เนาะ อ่าคือว่าทางเบาลี่เพิ่นสิได้เจาะน้ำเจาะในให้ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเห็นเพิ่น อ่าเมื่อวานนี้ทางเบาลี่ไปถ่ายคลิปเนาะ เป็นกินน้ำตักน้ำน้องน้ำ ห้วยมากินว่าซั่นพี่น้องเอ้ย บ่ดีแม่ ใจดีเนาะจากต่างประเทศเพิ่นก็ได้ อ่าฝากให้ของบาวลี่เป็นสะพานบุญให้ เจ้าน้ำบาดาลให้พี่น้องเอ้ยเนาะเอาขอเดินพี่น้องเอ้ย ยางมากกับเมื่อยเติบเนาะกราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง หมู่เพื่อนกันเบิดสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้อพบพ่อพบเจอ กับช่อง YouTube บ่าวบุญสาละวันอีกแล้วเนาะ โอ้โธ่ ยางมากกับบ่ใกล้บันไดพี่น้องเอ้ยเนาะใกล้ๆกันอยู่ นี่ ประมาณ เกือบสองร้อยเมตรบ่จักกว่าอีกเนาะ แต่ว่าโอ้ไปเยี่ยมยามก่อนนี่แหละนอนตอนยามเมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ยที่ว่าวุ่น ยางโยบยางก้าวเมื่อวานเนี่ยแหละเนาะ เอ่อ พี่ ฮะ เอ้า มียังเมาเยา จ้าพากันเบิ่งไว้แท้นี่ฮอดวัดเบิ่งเบิ่งกว่าอุตส่าห์แต่ไว้แหละ โอ้ยสบายดี
สวัสดี ยังไงนะ
พากันลักเบิ่งแล้วบ่นี่
ขอเศร้าได้แดดออกแล้วนะ
โอ้โห
แม่งเชื่อว่าแสนหนึ่งเหรอวะ
ฮะ
โหดนี้
เฮ้ย โอ้
ว่าเพิ่นสิเขียนชื่อนะเพิ่นก็เลยนั่นไว้
โอ้ต้นสิพัดเดี๋ยวของข่อยเด้อ
บ่เขียนกันบ่ได้บ่
ขอยอุตส่าห์แจ๊น้ำลายไว้บ่ให้ผู้เห็นแน่นี่
ว่าอยู่ ระวังเด้อมือนะ
จ้าเอ๋สบายดี
ระวังมือคนเด้อ
เออสบายดีอืมพากันมาแต่วัดเนาะวัดพอลงต้นผู้บ่โอ้ยพี่
โดย
โอดโธ
น้องเอ้ยเนาะ <laughs> เจ้าใส่เท่าไรเจ้าน่ะ
โอ้กลัวเจ้าอยู่เด้
อ๋อบ่
สองหมื่นพู
ทางบ่าวจันเพิ่นก็บอกอยู่เนาะลุงจันเพิ่นก็บอกอยู่ว่าแล้วแต่ใจจะท้า
ก็กับบ่แม่นแล้วแล้วแล้วแต่ไผเนาะทำบุญ
ทานเนาะทาน
ศรัทธา อะไรก็ได้เนาะ
ทานหลายก็ทุกตัวเองแล้วว่าน่ะ
ที่ถามนี่บ่แม่นหยังนะอยากเขียนชื่อใส่หั้นนะบ่แม่นว่าใส่น้อย
โดย
โอ้เอิ้นคือเสี่ยวแท้บุญบุญบุญบ่จ้ะ
โดยได้ได้เชื่อเนาะ
เสี่ยวได้นั่นน่ะ
เออเชื่อมาแต่ใช้เชื่อ
ชวนบุญเมื่อบ่ลูกเอาบุญเมื่อบ่
มาใช้ถ่าเด้อเชื่อเด้อ
เด้อ
ถ่าเด้อสินี่นะแกเมื่อน้ำได้นี่
อ่ายังน่ะ
เจ๋งนี่นะ
โอ้มีทั้งโคนไฟมีทั้งสีทั้งทรงทั้งสีอีกพี่น้องเอ้ยท่าสี
อ่า
สีตาเฮือนบ่พอ
ได้
อ่าถ้า
โอ้ยขูดใส่กันแล้วคอย
ถ้าสียังดีป่ะจ้ะ
บ่มีเงินเล่นปีใหม่น้ำหมู่แล้วคอย
จะซื้อซื้อมาหลายๆเลยว่าบุญเด้อ
ฮะ
ให้มันเดือเลยเด้อ
เหลือบ่
เดี๋ยวจะได้มาทายเพื่อนค่อย
อืมสั่งว่าแล้วคอยก็ยังเอาเอาตัวบ่รอดอยู่ใช้อ่าทางมาเพิ่นอยู่อยู่บ่
ถ้าบ่ได้อยู่นะ
บ่อยู่
เมื่อแล้วหม้อนี่น่ะ
สิเมื่อน้ำอยู่
เมื่อนี่ไปก่อนได้นี่
โอ้ทาก่อนได้สิได้มีแนวมาถูกเมื่อน้ำได้มื้อนี้นะโดยโดยโดยเออ
โดยบุญ
ถ้าก่อนไปนึงเด้อสะเด้อสิไปเยี่ยมยามทางครอบครัวอ้ายของบ่าวนุ่มบ่าวนุ่มเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยโดยโดยโอ้ยไปเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะจังไดพี่น้องเอ้ยคือว่ากินน้ำหัวน้ำน้องว่าซั่นเนาะไปเยี่ยมไปยามเบิ่งอีกก่อนพี่น้องเอ้ยให้พี่น้องเบิ่งนำกันเนาะอืมเป็นจังไดอาชีพของเรานี่ก็พี่น้องเอ้ยนี่ธุรกิจมืดเนาะเผาถ่านพี่น้องเอ้ยแต่มื้อนี้เราอยู่อยู่บ่พี่น้องเอ้ยผู้พัดหาบกระตากระบุงกระคุไปใส่เด้เนาะหาตักน้ำตักในอีกแล้วบ่อืมนี่เทียงหน้าหน่อยสุ่มใจเทียงหน้าหน่อยคอยนางอ่ามาพ่อสาวหาบกระคุดำใส่ส่งขาขาดแบบเท่ๆเนาะโอ้ยไม่ละสบายดีปะลุงก่อนไหม
สบายดี
สบายดีน้องอีช่างเด้นี่เนาะ
แวบ
ฮะ
น้องแวบ
แวบ
น้องแวบนี่บ่
แวบไปแวบมา
โอ้น้องแวบไปแวบมานี่บ่
โดย
ได้คือว่าซื้อแวบแวบบาดเด้เพราะเห็นเมื่อกี้แวบแวบอยู่เนาะสิไปตักน้ำตักในบ่
โดย
โอ้ใกล้บ่จะไปตักนะ
เด้เด้
น้อง
ใกล้ๆนี่
น้องโดย
โอ้บ่ได้เข้าโรงหำโรงเรียนบ่จ้ะลูก
บ
บ่ได้เข้า
บ
เอออายุจักปีล่ะเจ้าน่ะ
สิบ
สิบปีห่วย
โดย
มันก็ซ้ำกันกับน้องใบหวานน้ำหวานได้เนาะ
โดย
รู้จักน้องน้ำหวานอยู่บ่
กู้
เออเป็นหมู่กันบ่
โดย
เป็นหมู่กันเด้
อืมบ่ได้ไปเยี่ยมไปยามเพิ่นบ่ซะเพิ่นได้น้องเด้
โดย
อืมไปเยี่ยมไปยามเพิ่น
เพิ่นได้น้องนี่ยังบ่ทันได้ไปยามเพิ่นได้
ห่าน
ไปให้ไปหาผู้ชาย
ไปแล้วบ่แว่แล้วบ่โอ้
แม่นบ่ เจ้าไปแล้ว
เยี่ยมแล้วบ่
โดย
ไปตอนไหนนี่แม่คือพูด
ไปเบิ่งปฏิจักจันทร์
อ๋อไปที่จันทน์แล้วไปแวะเบิ่งเลย
โดย
โอ้ เพิ่นให้น้องเพิ่นไปตะแพงอยู่บ่
โดย
อืมน้องน้ำหวานเพิ่นไปใต้ต้นใดเนาะ
โดย
แปลว่าพ่อก็บ่อยู่อยู่แต่กับแม่สองคน
พ่อ อยู่กับแม่
อืมเจ้าก็เลยไปเยี่ยมหมู่เนาะ
โดย
โอ้ยดีหลายๆเนาะไปตีจันละแวะไปเลย
โดย
ไปตีจันละก็แวบไปเลยเนาะ
โดย
สมชื่อแวบอะไรนี่ไผตั้งชื่อให้แวบนี่
หมู่
หมู่
โดย
หมู่แม่นแม่ว่าจะตั้งให้
บ่
ไปหยังหมู่ก็ตั้งแวบ
แม่บ่เป็นตั้ง
แมวเป็นตั้ง
โดย
โอ้หมู่เลยตั้งซายาให้เลยนั่งแวบ
โดย
อ๋อพี่เนาะมาสบายดีเด้อทางแม่ตัดภาพมาทางแม่ก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยเออสบายดีปะล่ะ
สบายดีลูกละอ่า
ผู้เป็นน้องบ่นี่น้องแวบ
โดย
ชื่อว่าแล้วน้องเนี่ยน้องวุบบ่นี่ฮะ
ยุ้ยเท่ายุ้ย
ท้าวยุ้ยโอ้สบายดีท้าวยุ้ย
สบายดีลูกสบายดีลูกละ
อ่า
สบายดี
โอ้ยโดยโดยพี่น้องเอ้ยเนาะใช้พอไปใช้สะพอน่ะ
สบายดี โอ้ย
พ่อบ่อยู่
พอไปบอกอันกระเจ้ามาทางสร้างให้เด้
ไปบอกเพิ่นทางน้ำนี่บ่
ทางน้ำ
โอ้มีข่าวดีแล้วบ่ไผสิมาเจาะให้นั่น
โดย เบาลี
บาวลี่
โดย
โอ้บาวลี่สายบุญพี่น้องเอ้ยเห็นไปตักน้ำเมื่อวานนี่ไปจักกันนี่บ่
โดย
ไปกินน้ำห้วยน้ำห้อง
แม่น
บ่มีน้ำใช้ในเฮือนหรือบ่
บ่มีน้ำใช้
น้ำอยู่ไสน้ำมันยังบ่บกบ่ยามแล้งแล้วกะ
น้ำนองเด้คุณและน้ำนะหมู่บ่ได้ใช้น้ำชุมค่อย
บ่
เจ้าครอบครัวคอยนี่แหละใช้
อ๋อ อืมหมู่บ่ได้ใช้บ้านนี่เนาะ
หมู่บ่ได้ใช้มันมันน้ำ
เพราะว่าเพิ่นมีน้ำมีในแหละ
โดย
มีเจ้ายังบ่มีเนาะ
ยังบ่มี
เออโดยโดย
เอาปืนมาเลย
<laughs> ใช้คือว่าสิแบ่งบิแบ่งดินดอนตอนหญ้าขายใช่บ่
โดย
เป็นดิน เป็นดินของเจ้าเองบ่
แม่นแหละ เป็นดินของข้อยเอง
หรือว่าดินสมสร้างทั้งผัวทั้งเมียเจ้า
บ่แม่ปันให้เด้
อ๋อเป็นดินดินมูลดินมั่งทั้งแม่
โดย
ไปบีแบ่งให้ทั้งซุมลูกเนาะ
โดย
เจ้าก็เลยสิมาบีแบ่งขายบัดนี้
โดยอยากได้รถนี่แหละอยากได้รถไถไถนา
อยาก อยากได้รถไถไถนา
โดย
ก็เลยตัดสินใจ
ตัดสินใจขาย
อ่าแทกขายบัดนี้เนาะ
โดย
ในราคา
ราคาเจ็ดหมื่นห้าว่านะ
เจ็ดหมื่นห้าเว้าเนาะ
โดย
อืมเออเออพอได้เงินมาซื้อรถไถว่าซั่นเนาะ
โดย
เลยหาซะพี่น้องเอ้ยเนาะจะได้ก็ลุ้นเบิ่งนำกันพี่น้องว่าทีมงานเฮาลงมาก่อนทั้งเบาเตียงลงมาก่อนว่าสิเลือกเอาบอลใดดี
โดยแม่นแหละ
เนาะให้ทีมงานเฮาอ่ารวมตัวกันแล้วประชุมก่อนเนาะตัดสินใจก่อนว่าสิซื้อดินตอนใดให้กับน้องต้า
โดยแม่น
น้องต้านี่คือเป็นน้องสะใภ้เจ้าได้เนาะ
แม่น
อืมโดยโดยโดยพี่น้องเอ้ยเอาถามบอกเป็นโดนนานเติบแล้วลืมถามชื่อเจ้าเนาะชื่อว่าได้เจ้าน่ะ
สบายดีลูก ชื่องอน
นางงอน
โดย
อืมอายุจักปีละเอื้อย
บ่รู้จัก
บ่รู้จัก
บ่รู้จักอายุ
อืมถ้าว่าวุ้นเดานี่ประมาณ สามสิบ สามสิบแปด สามสิบเก้าบ่บ่ฮอดเนาะมันสามสิบห้านะพี่น้องเอ้ยเนาะอืมหลายผ่านหาปีนอนอยู่นี่เลยบ่
นอนอยู่นี่เลย
บ่ได้เข้าบ้านเข้าเมืองนำหมู่บ่
บ่ได้เข้าแล้วบ่มี
อ๋อ อืม
บ่มีเฮือนมีซานอยู่ในบ้านในเมืองกะ
อ๋อนี่ก็ส่ำบ้านแล้วนี่ก็เนาะทางออกทางเข้านี่พี่น้องเอ้ยนี่
แม่น
อ่านี่แหละอยู่อยู่นี่อยู่แบบนี้แหล้วมันคักกว่าข้อยว่าเนาะ
โดย
สวัสดิ์เสวยดีพี่น้องเอ้ยอยู่ในบ้านในเมืองน่ะคับแคบอืมนี่ทางเงินทางซานก็น้องแวบกะกำลังสิไปตักน้ำ
โดย
ทุกๆแลงต้องต้องไปตักน้ำบ่
โดย
อืมมาอาบอาบอยู่ไสสรุป
น้ำมาอาบ
ตักมา
ตักมาอาบเอา
โดย
อืมพี่น้องเอ้ยเนาะอายุสิบปีแต่เพิ่นสิโตโตเตี้ยกว่าน้องน้ำหวานเนาะ
โดย
น้องน้ำหวานที่สูงสูงแล้วก็จ้อยน้องน้ำหวานน่ะ
โดย
อ่าโดยโดยโดยพี่น้องเอ้ยเนาะอืมเฮาวนก็กลายไปกลายมาอยู่ยังบ่ได้ฮู้ว่าซุมเจ้าเป็นเครือญาติเดียวกับอ่าพ่อน้องนุ่มเนาะเอ้ยพ่อนุ่มเพิ่นพี่น้องพ่อ
โดย แม่น
อ่าบ่าวนุ่มเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะบ่แม่นพ่อดอกเนาะ
เพิ่นเป็นน้องของผัว
ก็ปึ๊บ
เป็นน้องของผัวข้อย
อืมน้องของพ่อเจ้า
โดย
โดยโดยมื้อนี้เพิ่นมาเบิ่งดินบ่เมื่อกี้นี่
เนาะ เพิ่นมาเบิ่งดิน
เพิ่นว่าแนวใด
ว่าจันทร์เพิ่นว่าว่ามันใกล้เสาไฟฟ้าว่ะ
บ่ยาว
อืม
เว้ายาวเนาะลืม
โดย
เว้ายาวเว้านะและเพิ่นให้หยับเข้ามาพี่อีกว่ะ
อืม
ให้เจ้าปรึกษานำผัวเจ้าว่ะ
แม่นเพราะว่า
ว่ามันใกล้
ก็ถูกอยู่ได้เอื้อยเนาะ
เสาไฟฟ้า
อ่าการเราซื้อขายดินนี่เนาะอ่าตามหลักการเนาะ
โดย
เราต้องซื้อแทกจากเสาไฟฟ้าเข้ามาในพี่ใด
แม่นแหละ
อ่าบ่แม่นเราสิแทกออกไปจนฮอดหนทาง
เดี๋ยวสิปรึกษานำผัวคุยกัน
แม่น เบิ่งในใบตาดินเจ้าเด้อ
โดย
ใบตาดินเพิ่นแทกในใบตาดินแบบใดถ้าว่าใบตาดินแทกออกไปฮอดกายเสาไฟฟ้าไปนี่บ่ถูกใดเนาะ
โดย
เพราะว่าทางมันสิออกไปทางเสาไฟฟ้านี่เป็นของทางภาคทางทางภาคทางรัฐเพิ่นแล้ว
แม่นแหละ
อ่ามื้อหน้ามื้อในเพิ่นมีโครงการเฮ็ดก็ดินในถ้าว่ากายเสาไฟฟ้าไปปลูกเรือนกายเสาไฟฟ้าไปนี่บ่ถูกฮอดมื้อม้างเพิ่นม้างก็ได้
โดยโดย
<laughs> เนาะอันนี้ก็ให้อยากให้เอื้อยเข้าใจนำกันพี่น้องเอ้ย
โดย
อืมคือแถวในเมืองแถวสะหวันนะเขตแถวแถวก็ตามแถวเสนองเซโนนี่เรือนใดกายเสาไฟฟ้ามานี่ฮอดยามเพิ่นเฮ็ดทางนี่เพิ่นสิม้างเบิด
แม่น
อืมเพราะว่ามันเป็นของสิทธิ์ของเพิ่นเด้ของภาครัฐเพิ่นเนาะ
โดย
ส่วนบุคคลพี่น้องเอ้ยเบิ่งให้ทางผัวเจ้าน่ะเบิ่งไล่เบิ่งในใบตาดินคืนเนาะว่าเพิ่นเฮ็ดออกมาถูกกันบ่ถ้าว่าถูกต้องยับเข้าเสาไฟฟ้ามานี่คือว่าถูกต้องถ้าว่าไกลพุ่นน่ะบ่ถูกเนาะ
จะอมลูก โดย ยาลูก
อ่า บ่ได้เข้าโรงเรียนบ่ลูกเจ้าอะ
เข้าผู้นี้ยาและเมื่อยเมื่อยย่าง มันแดดมันร้อนเมื่อยแล้วก็บ่เข้า
อืมบ่น้องแวบ
โดย
เรียนฮอดไสแล้วจังยา
ห้องที่สาม
ห้องปสาม
โดย
เมื่อยแล้วก็ยาบ่
โดย
อืมย่างไกลบ่
ไกลเติบ
บ้านใหญ่พุ่นนะ
ผู้
อยู่บ้านใหญ่พู้น
แถวเฮือนน้องหมู่ผู้เฮือนไอ้หมู่ผู้
แม่น
ป๊าคงไกลพี่น้องเอ้ยคือได้ยาบัดนี้
โดย
อ่านออกเขียนได้แล้วบ่
บ่ได้
อืมกอไก่ขอไข่คอควายงองูนี่ได้อยู่บ่
โดย
ได้อยู่ตัวนี้เนาะ
โดย
เขียนชื่อตัวเองได้อยู่บ่
ได้
แวบนี่
ได้
แวบนี่มีมีสระหยังแหน่เขียนได้ในแว็บนี่
มีสระอีสองตัวกับตัววอไม้กลางตัวบอ
อ๋อถูกต้อง
ได้เล็กน้อย
<laughs> ได้เล็กน้อยเนาะ
อืม
อืมเอาจะได้ก็ดีใจในเวลาเด้อมื้ออื่นเพิ่นสิมาเจาะน้ำให้บ่
โดย โดย
โอ้ยสิบ่ได้ตักน้ำตักในละบัดนี้เนาะ
โดย
อืมดีมุกดีใจหลายพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวกลัวบ่แว่เมื่อวานนี่เนาะทางเบาลี่เพิ่นมาแว่
แม่น
เห็นทางอ้ายเพิ่นจกถ่านอยู่คุมกคุมุมอยู่พี่น้องเอ้ยอ่าพอดีเงินจากแม่วันเพิ่นนั่นแหละเนาะแม่วันสุริเพชรเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะอยู่ต่างๆประเทศอ่าเพิ่นก็มีน้ำจิตน้ำใจกว้างขวางพี่น้องเอ้ยแม่เพิ่นนี่เนาะอ่าสดสวยหลายครอบครัวทั่วไปหมดเลยพี่น้องเอ้ยเนาะจังได๋ก็ให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงขอบมุกขอบคุณขอบมุกขอบขอบบุญขอบคุณเพิ่นอยู่บ่ขอบมุกขอบใจเพิ่นอยู่บ่เบาลี่กะมาหา
โดย
ขอบใจผู้ใหญ่เพิ่นอยู่บ่
ยัง
ยังบ่
ยังบ่ได้ขอบบุญขอบคุณเพิ่น
อื มเดี๋ยวว่าเพิ่นมาแจ้งข่าวดีก็อวยพรอวยชัยเพิ่นนั่นแหละ
บอกเพิ่นว่า อันยินข่าวเพิ่นบอกว่าผู้ใหญ่ใจดีนั่น ให้ถังน้ำให้เจ้า เพิ่นฝากเงินฝากคำมาว่านะเพิ่นมาแวบอกหั้นนะ
โดย โดย
ได้แมงงู
โดย อืม
แล้วมื้ออื่นแหละบ่ลีสิมาแวอีกว่ะ
อืม <laughs> อาจังได๋ก็ดีใจนำเด้อแต่อย่าลืมเด้ออย่าลืมฝากขอบบุญขอบคุณทั้งแม่เพิ่นเด้อ
โดย
ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นนั่นแหละเนาะ
โดย โดย
อืมเพราะว่าผ่านมานี่นี่หลายเดือนหลายปีได้ได
แม่นแหละ
เห็นชุมเฮาอยู่บ่ผ่านไปผ่านมานี่กะ
เห็น
เนาะ
เห็นอยู่
บ่เตียงเคยเคยมาถ่ายแม่นบ่
บ่าวเตียงเคยมาถ่ายเทื่อหนึ่ง เพิ่นแวะเข้ามาเด้
อืม ช่วงยามนาบ่
บ่หว่างเดือนนี้แหละ
อืม
เลอะ
เพิ่นได้อาทิตย์สองอาทิตย์แล้วเพิ่นแวะมา
อืมเพิ่นแวะเยี่ยมยามซื่อนี่บ่
โดย
อืมๆๆ
อืม
พี่น้องเอ้ยเนาะ
อืมมัมมัมมัม
จังได๋ก็สู้ๆเด้อ
โดย
ขาดสิเป็นของเจ้าก็บินมาคือนกเจ้าหั้นแหล้วอิหยังก็ได้เนาะ
โอ้สาธุเลยข้อย
อ่า
มีแต่ทุกข์ยากอยู่นี่ตลอดเลย
อืมชอกหาก็บ่ได้เนาะ
ซอกหาเขาบ่ได้
พอได้แต่กุ้มลูกกุ้มเต้า
ไปตัดอ้อยแต่ละปีน่ะก็ได้พอได้แต่ซื้อเล็กน้อย
อืม
พอได้แต่ซื้อบักพริกแป้งนัวใส่ครอบครัว
อืม โดยโดยโดยเอาเอาซะ
แม่ นี่มันออกก็ได้
มีลูกจักคนจะเอ่ยเจ้า
สามคน
สามคนน้องแวบนี่เป็นคนเท่าไหร่
ผู้ที่สาม
ที่สอง
ผู้ที่สอง ผู้นี้ที่สาม
มีมีอ้ายหรือไม่เอื้อยเจ้าบัดนี้
มีอา
อีอา
มีอ้ายบ่
อ้ายแล้วก็
อ้ายจักอ้ายน่ะอ้ายจักปีอ้ายนี่
น้องน้อง
สิบสอง
สิบสองปีแล้วอาย
อืมเพิ่นไปไสซะ อืม
ผู้คนคืนเฮือนมาเท่า
อืมเลยยังไม่เฒ่าอยู่ <laughs> น้องแวบ เป็นไงล่ะเห็นทีมงานชุมอ้ายเขามาดีใจอยู่บ่
โดย
ฮู้จักเขาอยู่ฮู้จักเพิ่นอยู่บ่
บ่ฮู้
บ่ฮู้บ่จื้อแต่หน้าเพิ่นบ่
โดย
แต่บ่ฮู้ชื่อบ่
ฮู้บางคนก็ฮู้บางคนก็บ่ฮู้
จะฮู้ไผแหน่เอา
ฮู้แล้วก็ เบาลีแล้วก็เบาเตียงแล้วก็เบายาวแล้วก็ลุงเพิ่ม
อืม
บ่จันบ่
แล้วก็เบาจัน
ไผอีก
บ่ฮู้มัน
เออบ่ฮู้เนาะ
บ่รู้
เออผมบ่เคยเห็น อ่านี่นี่นะบ่าว บ่าวบุญสาละวันเด้อ
โดย
เออดินดินยินดี ที่ได้ฮู้จัก
โดย
อืม
<laughs> สู้ๆเนาะ อืมพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดแล้ว
จังได๋ก็เป็นกำลังใจให้เด้อ
โดย
เออ ยังมีอีกหลายคนอยู่สิเข้ามาหาเจ้าอยู่
โดย
จังได๋บ่เตียงเพิ่นมามื้ออื่น
โดย
เนาะมีบ่ตูนบ่เตียง สะบุญบรรณาเนาะ
โดย
หลายคนอยู่
อีก
<laughs> เอาเอาเอาจังได๋ก็ดีใจได้ไม่หลายเนาะสิได้น้ำในละบาดนี้กำลังสิไปตักน้ำเนาะค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย
น้ำ
อืมไปซะบ่าวก็ได้เมื่อปะก่อนเด้อซะเด้อ
โดย
มื้อหน้ามื้อหน้าสิมาเยี่ยมใหม่
โดย โดย
มื้อหน้าจะเอาของฝากมาให้มื้อนี้บ่มีของฝากซ้ำ
โดย
อืมมื้อหน้าจะเอาขนมมาฝากเด้อกินอยู่บ่ขนมกะ
โดย กิน
อืม โดยโดยเอามื้อหน้าจะมาเยี่ยมใหม่เด้อจะได้ไปสู้ๆเด้อเด้อ
โดย
มองลูกมองเต้าเอาสบายดีล่ะ
โดยสำบายด
สบายีดีน้องแวบ <laughs> เด้อเด้อไปเด้อเด้อดีๆมีแห้งสบายดีไปเด้อครับ
สบายดี โดยสบายดีนะลูก
เพิ่น เพิ่นอายเนาะ
อาย
โอ้ยไปไปถ่ายน้องแวบเพิ่นไปหาตักน้ำตักในก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะค่ำมืดแล้วบัดนี้เนาะตะเว้นก็ใกล้สลับขอบฟ้าไปแล้วสีแดงๆยามค่อยค่ำลงแรงพี่น้องเอ้ย อ่า โอ้ ไปไปไปมื้ออื่นก็สิบ่ได้ตักแล้วมื้ออื่นนี่เนาะ
โดย
อืมมื้ออื่นเพิ่นมาทางน้ำมันต้องใช้น้ำหลายได้อเอ้ยมื้ออื่นนี่
แม่นแล้วสิยากนำรถไถ
ห่าน
แก่น้ำยากเนาะ
ไปหายืมรถทงรถไถญาติพี่น้องเพิ่นเด้อ
หมู่ก็บ่อยากให้นะ
อืมเฮ็ดจังได๋ซะบ่มีน้ำ ต้องใช้น้ำหลายได้ออีจอน้ำนี่
แม่นแหละ
ที่จอบ่ได้เจ้าว่ะ
ก็สิเจาะทั้งหัวเรือนนี่แหละ
หัวเฮือนนี่เนาะ
แม่น
บ่อนโอ่งนี่เนาะ
แม่นแหละ
อืมๆมีแต่ไปให้ผัวเจ้าไปหาบังรถบังลางเด้อ
โดย
แก่น้ำมาแล้วมา
โดย
อ่า ใส่เพิ่นนี่ละ ใส่บอลสายเจาะเพิ่นละเด้อ โดยโดยโอเคโอเคสาพี่น้องเอ้ยเนาะบุญก็จะได้ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะ พี่น้องลาพี่ลาน้องเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อพบพ้อกันคลิปหน้าเนาะขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบัดสุขุสุคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจ ตลอดมาพี่น้องเอ้ยเนาะทีมงานตอนนี้กำลังสิลังไหลออกเมื่อระบาดนี้พี่น้องเอ้ยโอ้ทางออลี่ก็กำลังสิออกเนาะ โดยสบายดีเด้อบาวลี่เด้
น้ำบ่
อ
เจ้า
โดย สิออกเมื่อแล้วบ่
ยังมาหาเอื้อยเพิ่นนี่แหละ
โอ้มาเอ้ยเพิ่นนี่เนาะ
เจ้า
โดยโดยพี่เด้อมันจะไปหาทางน้ำทางในผู้
อืมแค่เจ้าแล้วล่ะบ่
มื้ออื่น แล้วแล้วสิเมื่อแล้วบาดนี่ โดยโดยไปแล้ว
ถามข่าวข่าวเรานี่แหละเป็นจั่งใด
โดยโดยมื้ออื่นบ่เจ้าน้ำเพิ่นน่ะ
อ่าคันหาช่างได้ก็ บืด
มื้ออื่นเนาะ
แม่
แต่ว่ามันสิยากน้ำน้ำ น้ำในแหละสิว่าสายเจาะเพิ่นสิต้องการนี่แหละเนาะ รถรางเพิ่นก็บ่มีซ้ำบาดนี่เนาะ
มีบ่ อา
อ่า
ว่า จะสายเจาะมีกระถางได้
มีอยู่กระถางแต่ว่าน้ำแหมเอาน้ำอยู่ไสบาดนี่เนาะฮะ
มีกระทางก็สิไป สิไป ไปขอน้องโมได้บ่เนาะ
น้องหมูนะเนาะ
มันก็สิประมาณนั้นแหละข้อยว่า
แม่น ทางขอทางสื่อทางหานะเพิ่นนั่นแหละ
เราก็ซื้อ ให้น้องเพิ่นแล้วก็เราก็ช่วยค่าไฟฟืนค่าไฟเพิ่นแหละ
โดยโดยโดย
เฮ็ดแนวใดซะ
โอเคโอเคเนาะเอาจะได้ก็
เออ
สู้ๆเบาลี่เนาะ สู้ๆ
สู้
<laughs> ไปไปขอจะออกเมื่อก่อนเด้อเสยเด้อ
เมื่อนำมาบุญบ่
สิเมื่อทำทางลุงจันทร์เพิ่นเพราะว่าสิมีแนวให้เพิ่นแก่เมื่ออยู่
เพิ่นสิเมือแล้วบ่เลาแล้วแล้วบ่
แม่นแล้วแล้วแล้วสิมาแล้ว
โอเคโอเคโอเค
โดยโดยโดยโอเคจ้ะเนาะ
โดยโดยโดย
ไปพี่น้องเอ้ยเนาะนี่ก็พบพ่อกับพ่อเพิ่นเมื่อวานนี่แหละออกจาก คู่มันมืดนี่แหละพี่น้องเอ้ยคู่ทานนี่แหละเนาะอ่า ที่ว่าเพิ่นจะได้น้ำในในก็พ่อลี่เพิ่นพบพ่อเพิ่นอยู่คู่อันนี้แหละ เผาทานนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ ไปพี่น้องพบพ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้ไปก่อนขอกล่าวคำว่าสบายดีบัดสุขสุขคนนะพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งคลิป แล้วก็บ่ข้ามโฆษณานะพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆ พบพ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้ไปก่อน ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง